สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นคนไทยนะทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัดนะคะ สวัสดีสปป.ลาวทุกคนทุกท่านด้วย คลิปดังคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อ topic ที่ว่า กระชากหน้ากากศัตรูตัวร้ายที่คอยทำลายคุณ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณนะสมมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์นะคะ ลัคนาราศีของคนที่มาเจอคลิปเรื่องคลิปนี้ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ใช่ไม่ชอบกดเลื่อนผ่านนะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ใต้คลิปเนาะ ลิบาราศีตุลธาตุลม แอริสราศีเมษธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุลแอริสแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะเจมินายราศีมิถุนธาตุลม ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพรเซส ราศีมีนธาตุน้ำมูลราศีมีนราศีกรกฎนะคะตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ เป็น 3 7 1 21 12 16 14 แล้วก็ 25 นะคะพลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้นะมี ไพ่เทพพระพฤหัส เทพบุตรยุติธรรมนะคะ แล้วก็พญาสุครีพนะ เทพพระพฤหัสนะเป็นเทพแห่งสรรพศาสตร์ความรู้บรมครูเทวดา ก็หมายถึงบุคคลที่น่าเคารพบูชาควรกราบไหว้ มีแววตาที่จริงใจและก็จริงจังแฝงไปด้วยความเมตตาปราณี มีความอบอ้อมอารี มีญาณทัศนะกว้างไกลและมีปัญญาอันบริสุทธิ์นะคะประเสริฐ แล้วก็ เป็นที่เคารพของเหล่าเทวดาแล้วก็มนุษย์ทั้งหลายนะคะ ก็เป็น บุคคลที่มีในเรื่องของ การพัฒนาด้านวุฒิภาวะทางด้านปัญญา และช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ทบทวนความเข้าใจในวิธีแห่งการดำรงชีวิต นะคะทางด้านความคิดจิตใจสติปัญญานะคะ และการแนะนำให้คำปรึกษานะคะอาจจะเป็นตัวท่านเองที่จะเป็นผู้ที่จะต้องแนะนำให้คำปรึกษาผู้อื่น แล้วก็ได้รับการปรึกษาการแนะนำจากผู้รู้แล้วก็ประสบการณ์นะคะเพื่อที่จะช่วยเตือนช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่เผชิญอยู่เนาะ ควรเก็บตัวเงียบๆหมั่นใช้ความคิดวิจารณญาณความสุขุมความเยือกเย็นขบคิดตัดสินปัญหาต่างๆด้วยปัญญานะคะก็จะเป็นผู้ที่ มีในเรื่องของความรอบรู้มีเรื่องของการสนใจการศึกษาหาความรู้ นะมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดมีประสบการณ์นะในการดำรงชีพดำรงชีวิต นะคะในด้านของวิชาการศาสตร์แขนงต่างๆด้วยนะคะ มีรายได้เกี่ยวกับการประกอบสัมมาอาชีพเป็นหลักนะคะ มีระบบมีแบบแผนในการดำรงชีวิตนะคะ ก็ถือได้ว่า เป็นบุคคลที่น่าเคารพนะคะ และพลังงานของเทพบุตรยุติธรรม เป็นเทพแห่งความบริสุทธิ์ยุติธรรม นะคะ เป็นผู้ที่มีความเป็นกลางโอบอ้อมอารีเมตตา มีความรัก มีความเอื้ออาทรต่อผู้คน ปราศจากอคตินะคะ จิตใจซื่อตรง ซื่อสัตย์ และเป็นคนเที่ยงตรงนะ พร้อมที่จะ ช่วยเหลือในการตัดสินแก้ไขปัญหาให้มีความเป็นกลางแล้วก็ถูกต้องแล้วก็สมดุล นะ มีความยุติธรรม เป็นธรรมอย่างบริสุทธิ์นะ ก็เป็นผู้ที่มีความฉลาด มีสติปัญญา มีความรู้รอบคอบ มีความสุขุมเยือกเย็น มีความประนีประนอม การไกล่เกลี่ย นะคะ ก็ถือได้ว่าไม่ชอบให้ผู้อื่นนะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ผู้อื่นเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็มีความอดทนอดกลั้นมากๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ในด้านของกฎหมายนะคะ หลักศีลธรรม และพลังงานของพญาสุครีพนะคะ ก็ถือกำเนิดนะคะ เกิดมาจากนางกัลอัจนานะ กาละ อัจนานะคะ กับพระอาทิตย์ แปลงกายเป็นฤาษีโคดมนะคะ ได้เสียกันก็กำเนิดเป็นพญาสุครีพขึ้นมา ก็นะอยู่ในเรื่องของรามเกียรติ์ สำหรับนะตัวท่านเองเนี่ยนะมีในเรื่องของพญาสุครีพนะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยว การต่อสู้การฟาดฟันกับปัญหาต่างๆนะที่ขัดขวางอยู่ข้างหน้า แต่ก็สามารถที่จะ ได้รับความสำเร็จนะเพราะว่ามีในเรื่องของการดิ้นรน เรื่องของการทำมาหากินการเปลี่ยนแปลงนะคะวิถีชีวิตมีความขยันหมั่นเพียร ในการทำงานนะคะเป็นผู้ที่มีสติปัญญา มักใหญ่ใฝ่สูงนะคะเป็นคนที่มีความรู้ นะความคิดริเริ่มนะเป็นคนที่เรียกว่า มีในเรื่องของความจริงจังกับการใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะมากนะคะเป็นผู้ที่สามารถ ใช้คำพูดคำจานะคะในการทำงานแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับ เรียกได้ว่าจัดสรรหารายได้นะอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน และเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามด้วยฉะนั้นนะตัวของท่านเองก็จะเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งเหมือนพญาสุครีพ นะคะมีความโดดเด่นมากๆก็แม้ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาในชีวิตก็ถือได้ว่าเป็นผู้ที่สามารถผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณนะ สิ่งที่ ศัตรูตัวร้ายมองมาที่คุณนะคะคุณเป็นอย่างไร ในสายตาของศัตรูตัวร้ายตอนนี้นะคะ ชีวิตของคุณตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในสายตา ศัตรูตัวร้ายในตอนนี้ ขอดูพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ตัวตนของคุณ 10ถ้วยนะคะ มีความสุขนะคะ อยู่กับครอบครัว หรือว่าตัวของคุณเองอาจจะเคยแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข The Magician โอ้ พลังงานของคนที่แบบ มีความรู้มีความสามารถเก่งฉลาดนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณนะคะ มีทุกอย่างเลยอยู่ในมือนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าสามารถที่จะบริหารจัดการชีวิตได้เป็นอย่างดีนะ รู้ทันคนแล้วก็เรียกว่า อดีตนะ เรื่องราวชีวิตของคุณเนี่ย เรียกว่าน่าที่จะเจออุปสรรคมาเยอะแยะมากมาย เก้าคทาเนี่ยนะคะ ขนาดตอนนี้นะ สมบูรณ์แบบแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่านะคะ ยังไม่มีความสุขเต็มที่เลยนะคะ แม้จะมองว่าเหมือนมี10ถ้วยอยู่ แต่นะคะ พลังงานของคุณ ชีวิตของคุณก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่นะ มันยังไม่ได้ทุกอย่าง มันยังไม่มีทุกอย่าง แต่สำหรับศัตรูตัวร้ายที่มองมาที่คุณ เห็นถึงความ เต็มเปี่ยมของคุณมากเลยนะคะ เห็นถึงความรู้ความสามารถความฉลาด ความเอาตัวรอดความอัจฉริยะในตัวของคุณ นะร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จ นะมีความเฉลียวฉลาดนะเก่งแล้วก็ The Empress เนี่ยเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะคะ เวลาที่มีเนี่ยนะประสบความสำเร็จก็มักที่จะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันคนอื่นอ่ะเป็นคนที่แบบยังมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความทะเยอทะยานอยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังอยากได้อยู่ และก็นะคะมักที่จะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบมันผุดขึ้นมาทีละอย่างอ่ะเป็นความรู้ความสามารถก็ได้ เป็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเหมือนเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมาแล้วก็มาเผยแพร่ มาเปิดเผยนะให้คนอื่นได้เห็นว่าเนี่ยคือความสำเร็จของคุณนะคะการที่ตัวของคุณนะคะในอดีตเนี่ยอาจจะเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์มาเยอะแยะมากมายความเจ็บปวด นะคะประสบการณ์ชีวิตมาแต่นะตัวของคุณก็ยังไม่หยุดนะไม่หยุดอยู่แค่นี้ยังมีการขวนขวายยังมีการดิ้นรนมองหานะสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตแล้วก็ความสำเร็จนะชื่อเสียงแล้วก็นะแม้จะเป็นพลังงานของ The Empress แต่ก็ไม่มีใครที่จะสามารถที่จะมาโค่นล้ม The Empress ได้เพราะว่า The Empress แม้จะจิตใจดีมีเมตตาแต่ก็รู้ทันคนนะคะว่าใครมาดีใครมาร้ายและ The Empress ก็เป็นพลังงานของคนที่มีเสน่ห์มากๆต่อเพศตรงข้ามแล้วก็บุคคลรอบข้างเนี่ยนะ The Devil เนี่ยไม่ธรรมดานะเรียกว่าคมในฝักร้ายลึกนะคะประมาณนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะ ใช้ความดี นะคะพิสูจน์ความชั่วร้ายของคนไม่ดีได้ หรือว่าใช้ความชั่วร้ายที่มีอยู่ในตัวน้อยนิดนะคะโต้ตอบกลับไปคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับเราได้เช่นกันนะนี่แหละสิ่งที่ศัตรูเห็นก็คือแบบเรียกว่าหวาดกลัวในตัวของคุณอยู่นะคะก็ไม่กล้าที่จะแบบ ต่อกรด้วยอารมณ์นี้นะคะแต่ก็มีความรู้สึกที่แบบ The Devil มีพลังงานของการที่แบบ เมื่อไหร่นะคะมีการสาปแช่งหรือว่าคิดในใจว่าเมื่อไหร่ที่คุณล้ม หรือว่าพลาดหรือว่าล้มเหลวในชีวิตเนี่ยเขาก็จะคอยนะเข้ามาซ้ำเติมหรือว่าเหยียบย่ำณเวลานั้นหรือว่าอาจจะแอบหัวเราะเยาะคุณก็ได้นี่คือพลังงานของคุณและพลังงานที่นะคะ ศัตรูตัวร้ายส่งมานะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากระชากหน้ากากศัตรูตัวร้ายที่คอยทำลายคุณนะมาดูซิศัตรูที่คอยแอบแฝงคอยทำลายคุณเนี่ย มีใครบ้างเรารู้ตัวบ้างไหม พลังงานของศัตรูตัวร้ายนะที่คอยทำลายคุณนะคะ มีพลังงานอย่างไรบ้าง The Empress เลยเหรอ เรียกได้ว่า พลังงานสูสีดูดีนะคะกับคุณ เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ บางคนมาท่านนะ The Empress ตรงเนี้ยนะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะเป็นคุณแม่เป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ เขานะคะ เพ่งเล็งหรือว่ามองมาจับจ้องมาที่คุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบ คือสายอาชีพเดียวกันมีความโดดเด่นเหมือนกันถ้าเป็นหมอดูก็เป็นหมอดูเหมือนกันถ้าเป็นคนที่ทำงานหัวหน้างานตำแหน่งงานหรือว่าอายุไล่เลี่ยกันนะใกล้เคียงกันและทำอะไรที่แบบเรียกว่ารู้ทันกันด้วยเพราะว่า The High Priestess เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่แบบแอบซ่อน นะคะพลังงานคล้ายๆกับคุณเลยนะมันและทีเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าแต่ น่าจะ คนคนนี้มีความที่แบบใจดำมากกว่านะคะมีความที่แบบไม่ค่อยที่จะเห็นอกเห็นใจคนอื่น คือเอาชนะคุณได้ทุกอย่างนะคะเขาจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเขาจะเป็นผู้ชายก็ได้ แต่เขาจะมีความที่แบบภายนอกดูแบบจิตใจดียิ้มแย้มแจ่มใสมีเมตตาในสายตาของคนทั่วไป แต่ถ้าสำหรับคุณเขาคิดว่าคุณเป็นศัตรูคู่แข่งของคุณนะคะเขาก็จะพยายามที่จะโค่นล้มคุณ ในรูปแบบต่างๆนะคะ ทำตามคุณเรียนเรียกว่าเลียนแบบคุณ เนี่ย The Devil ตรงเนี้ยก็คือแบบไม่แพ้คุณแต่มีสิ่งหนึ่งที่ ต่างจากคุณคือความเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่มีความรักไม่มีความเมตตาไม่มีความปราณีต่อคนอื่นจิตใจดำมากคือฉันน่ะต้องกอบโกยฉันต้องได้ผลประโยชน์คนเดียวฉันต้องเก่งกว่าฉันต้องมีกว่าฉันต้องเหนือกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขามี มากกว่าคุณคือความใจดำนะคะ เขาไม่มีความรักไม่มีความเมตตาให้กับใครทั้งนั้น เขามีความเห็นแก่ตัวในความที่แบบโดดเด่นในตัวเองนะ ฉันต้องเก่งกว่าเธอ ฉันต้องเหนือกว่าเธอ ฉันต้องมีกว่าเธอนะคะ แล้วก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของการงานด้วยนะ เป็นคู่แข่งเรียกว่าคู่แข่งที่ dark จริงๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีความรักความเมตตาเลยนะคะ และพลังงานคนคนนี้ เขาคิดจะทำอะไรกับคุณบ้างนะคะ The Hermit ส่อง นะคะ ส่องดูพฤติกรรมของคุณอยู่ในพื้นที่ของเขา โดยที่ถ้าเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเขาไม่มีความสุขเลยนะคะ แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงเหมือนกันกับคุณ แต่เขารู้สึกว่ายังไงคุณก็คือคู่แข่งของเขาอะนะคะ เขาก็อยากเป็นหนึ่งไง หนึ่งในใต้หล้าอะไรเงี้ยนะคะ ท่องยุทธภพคนเดียวต้องมีชื่อเขาโดดเด่นเพียงคนเดียว และคนอื่นก็ต้องสยบเขาด้วยนะคะ มันมีความที่แบบตัวของเขาเนี่ยนะ ก็นะคะยอมให้คุณประมาณที่เหมือนกับว่าให้คุณเอาชนะเขาไปก่อน แต่เขาจะพยายามที่จะ ทำนะคะ แข่งขันกันกับคุณให้ชนะคุณนะ ในช่วงเวลาที่คุณแบบอาจจะหมดแรง อาจจะขี้เกียจนะ อาจจะยอมแพ้อย่างเงี้ยนะ เขาจะแบบเรียกว่าผลักดันตัวเขาเองขึ้นมาให้เท่าเทียมกับคุณแล้วก็เหนือกว่าคุณเนี่ย คนคนนี้รู้สึกว่าเขาจะใช้โอกาสในช่วงที่แบบคุณอารมณ์เศร้าๆ อารมณ์ดาวๆ อารมณ์ไม่มีความสุขกดดันคุณหรือว่าเหยียบย่ำคุณเนี่ยนะ คนคนนี้คือแบบคอยหาช่วงเวลาช่วงโอกาสนะที่จะเล่นงานคุณนะคะ และ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เราจะทำยังไงกับเขาดี เรา กระชากหน้ากากเขายังไงดีก่อน 10 ดาบนะคะ เรียกได้ว่านะคนที่มีพลังงานแบบนี้นะคะ หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าคนอื่นๆ ที่มักที่จะเจอเหตุการณ์เจอเรื่องราวความเจ็บปวดความเสียใจ นะคะ จากบุคคลอื่นๆ หรือว่าเป็นในเรื่องของโชคชะตาเวรกรรมต่างๆ ก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันก็มีนะพลังงานบางพลังงานตัวของคุณแม้จะเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ มานะกระหน่ำซ้ำเติมนะล้มกี่ครั้ง แต่ก็ยังลุกขึ้นมาได้ แต่ก็ยังเชื่อมั่น ในคุณงามความดีว่าทำดีย่อมได้ดี นะ แล้วก็มีโอกาสดีๆเสมอ แต่คนคนนี้ เขามีความคิดเห็นที่มันแตกต่างจากคุณ เขาอาจจะไม่เชื่อในเรื่องของการที่แบบ ถ้าได้ล้มแล้วลุกขึ้นมาแล้ว ไม่ควรที่จะให้โอกาสคนที่ทำลายเรา นะคะ ไม่ควรที่จะมีความรักความเมตตานะคะ คือเรียกได้ว่าคนคนนี้คือเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์นะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างทำลาย หรือว่ากลั่นแกล้งเนี่ย เขาจะไม่ให้โอกาสเลย เขาจะตัดคนคนนั้นออกจากชีวิตนะคะ ไปไกลๆเลย ฉันไม่ให้โอกาส อารมณ์นี้ แต่สำหรับตัวคุณคืออาจจะมีการที่แบบพูดดีหรือว่าทำดีด้วยหรือว่าให้โอกาสนะ แต่คนนี้ไม่ให้ไม่เอา ไม่คบเป็นเพื่อนไม่สนใจไม่ใส่ใจนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เป็นศัตรูตัวร้ายของคุณน่ากลัว เพราะว่าเขา เป็นคนที่เรียกว่า เจ็บแล้วจำนะคะ แล้วก็ไม่ให้โอกาสคน แล้วก็รู้สึกว่ามองเห็นว่าคนอื่นเป็นศัตรูคู่แข่งหมดนะคะ และคนคนนี้นะศัตรูตัวร้ายของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่เขาทำพฤติกรรมของเขานะคะ มันเป็นไปในรูปแบบของการที่ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆ เป็นคนที่รักและก็ซื่อสัตย์ในการทำงานของเขา เป็นคนที่คนอื่นมองว่าเนี่ย เป็นที่รักของคนในครอบครัว เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างนะคะ แต่จริงๆแล้วเขา ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างของเขา เหมือนเขาตัวคนเดียว เหมือนเขาโดดเดี่ยว เหมือนเขาไม่มีใครนะคะศัตรูของคุณเนี่ย คือแบบเรียกได้ว่า ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคะ เขาจะประสบความสำเร็จมายังไง แต่ทุกๆครั้งนะที่เขา เดินเพียงลำพังอยู่เพียงคนเดียวเนี่ยนะเหนื่อยลำบากมาคนเดียว เขาไม่เคยมีใครที่จะอยู่เคียงข้างเขาเลย นะเขาเริ่มต้นทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง เขารักตัวเขาเอง และเขาประสบความสำเร็จด้วยตัวเขาเอง เขาถูกคนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างกลั่นแกล้งนะคะ เรียกว่าทำให้เขาเจ็บปวดทำให้เขารู้สึกแบบ ปวดหัววุ่นวายในชีวิตนะคะ ไม่ช่วยแล้วก็ยังซ้ำเติมอีกดูถูกเหยียดหยามอีกเนี่ย พลังงานของศัตรูของคุณก็เลยนะคะเป็นพลังงานของคนที่แบบ นะคะเป็นการที่เขาใช้ ความโกรธนะคะ มาผลักดันชีวิตของเขานะ ตัวเขาเนี่ยคือต้องเหมือนกับเรียกว่าวางแผนชีวิต อย่างดิบดีนะคะ แล้วก็มีการปรึกษาคนอื่นๆนะ ไม่ใช่ปรึกษาบุคคลรอบข้าง เขาไม่สามารถที่จะขอร้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างได้นะคะ เขาไปขอคำปรึกษาจากคนที่นะไม่รู้จักเขาไม่รู้จักตัวตนของเขา ขอคำแนะนำจนชีวิตของเขานะคะสามารถที่จะ กลับขึ้นมา ยืนได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนี่คือความแบบตัวของเขาเนี่ยเก็บความโกรธเกลียดชิงชังเครียดแค้นมาเป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตนะคะนี่คือพลังงานของศัตรูของคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมารอดูว่าศัตรูของคุณเนี่ยนะคิด อยากจะทำอะไรกับคุณนะสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำกับคุณ3ดาบ in reverse คงจะทำอะไรที่มันแบบทำต่อหน้าคุณไม่ได้นะคะคงที่จะต้องทำแอบทำลับหลัง หรือว่าแอบแทงข้างหลังนะในช่วงเวลาที่คุณแบบเรียกว่าอารมณ์ดาวๆซึมเศร้าหรือว่ามีเรื่องของปัญหาชีวิตเนี่ยนะเขาจะคอยที่จะเยาะเย้ยถากถางคุณหัวเราะเยาะคุณนะคะประมาณที่เหมือนกับว่า ทำให้คุณรู้สึกแย่ นะคะในรูปแบบของเขา นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าประมาณที่แบบทำตัวเหมือนเป็นคนดีแต่ในใจแล้วอาจจะเยาะเย้ยถักถางคุณก็ได้เนี่ยพลังงานคนเนี้ย คือด้วยภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งทำอาชีพการงานนะอยู่ที่เดียวกันกับคุณหรือว่าคล้ายๆกันกับคุณเขาก็ต้องแสดงออกถึง การเป็นครูบาอาจารย์การเป็นคนดีให้คนอื่นได้เห็นนะก็เลยต้องคีปลุกนะคะทำตัวเป็นคนดีพูดดีปฏิบัติดีนะคะถือศีลสวดมนต์อะไรเงี้ยนะคะแต่จริงๆแล้วจิตใจของเขามาดูซินะคะ จิตใจของเขาคือเป็นในรูปแบบของการที่เมินเฉย ต่อความเจ็บปวดเมินเฉยต่อความทุกข์ยากของคนอื่นนะคะไม่ได้ต้องการที่อยากจะให้คนอื่นนะประสบความสำเร็จเหมือนกันกับเขาหรือว่าไม่ได้ต้องการที่จะให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีมากไปกว่าเขานี่คือพลังงานเขานะ คือพลังงานของคนที่แบบว่าคือ ถ้ามาในรูปแบบของการที่มาขอกำลังใจขอปรึกษาขอความช่วยเหลือเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับ มีการที่เหมือนแนะนำไปอย่างนั้นแหละนะคะเหมือนให้กำลังใจไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆแล้วคือแบบฉันก็เคยผ่านมาเนี่ยนะฉันยังเอาชนะหรือว่าฉันยังสำเร็จได้เลยทำไมเธอถึงทำไม่ได้นะคะเธอก็ต้องกลับไปพิจารณาตัวเองเขาอาจจะเหมือนกับว่า เรียกว่าไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้ใส่ใจนะคะหรือว่าไม่ได้แคร์หรือว่าไม่ได้ต้องการให้ คนที่มีปัญหาหลุดพ้นในเรื่องของความทุกข์จริงๆฉะนั้นก็จะเป็นพลังงานคนที่แบบเรียกว่า ทำเพราะว่าหน้าที่นะคะไม่ได้เห็นอกเห็นใจคนอื่นจริงๆฉะนั้นพลังงานของศัตรูนะคะที่คิดอยากจะทำร้ายคุณเนี่ยนะคุณต้องระวังอะไร The Moon นะคะ ระวังพลังงานที่อยู่ในตัวของคุณนะคะเซนส์ของคุณหรือว่าการที่ตัวของคุณสัมผัสรับรู้ถึง การแสดงออกนะดูถูกเหยียดหยามการสาปแช่งของคนคนนี้นะคะว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เขามีความหวังดีต่อคุณจริงๆหรือเปล่านะคะหรือว่าเพียงแค่ต้องการที่จะแบบเหมือน ทำดีผ่านๆอารมณ์นี้ก็ได้เพราะว่าคุณจะต้องระมัดระวังความคิดความรู้สึกของคุณ นะควรที่จะมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ศึกษาเรียนรู้พฤติกรรมบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างไม่ควรที่จะไว้ใจใครเชื่อใจใคร นะเห็นอกเห็นใจใครเกินเหตุ แล้วก็นะคะอาจที่จะทำให้ตัวของคุณเดือดร้อนในเรื่องของสิ่งที่ทำอยู่ด้วยนะคะ คือมีอะไรดีๆ ก็ไม่ควรที่จะไปเล่าให้ใครฟังหรือว่าทำอะไรที่แบบทำให้คนอื่นรู้สึกอิจฉาหรือว่าหมั่นไส้ในเรื่องของความสำเร็จของคุณ เพราะว่า ศัตรูตัวร้ายของคุณเนี่ยคือมาในรูปแบบของการที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างศัตรูตัวร้ายของคุณ นะคะ ฉะนั้น ก็ควรจะระมัดระวังนะคะ แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันอยู่ที่พฤติกรรมของเขานั่นแหละนะคะ ว่าเขาจะแสดงออกต่อคุณและคนอื่นๆอย่างไร คนอื่นเขาก็ต้องรู้อยู่ดีนะคะ คือมนุษย์เราอ่ะคือจะมีเซนส์หรือว่ามีสิ่งที่สัมผัสรับรู้ได้ว่านะคนนี้เป็นยังไงนิสัยยังไงนะคะ ไม่มีใครที่จะไว้ใจใคร 100% ฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อยู่ในสังคมเพื่อนร่วมงานนะก็ควรที่จะระมัดระวังความคิด นะความอ่านทัศนคติการกระทำของตัวเราและของผู้อื่น ที่จะเป็นเหตุให้เรานะคะเสื่อมเสีย แล้วก็พังทลายได้เนาะไม่ควรที่จะเชื่อใจใครไว้ใจใครนี่คือพลังงานของศัตรูที่คุณนะกำลังที่จะเจอหน้ากากของเขาที่เขาสวมอยู่นะคะเราก็กระชากหน้ากากของเขาให้แล้ว เพราะว่าเขาจะมาในรูปแบบของการทำดีกับคุณนะพูดดีกับคุณ แต่อาจจะประสงค์ร้ายหรือว่าคอยเหยียบย่ำหัวเราะเยาะคนอยู่แต่นะเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปมองเขาในแง่ร้ายนะคะ เราก็ควรที่จะให้โอกาสเขาเนาะ ดูที่การกระทำของเขานะจนกว่าเขาจะ เรียกว่าแสดงพฤติกรรมนั้นออกมานะเราค่อยปลีกตัวออกห่างจากเขานั่นเองเนาะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ